สวัสดีทุกท่านนะครับกับผมเรียวนะครับ และนี่คือเกม Scribble Not Unlimited นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ นะครับ ในวันนี้จะมาแนะนำเกมนี้กันนะครับ
Our story begins with Grandpa Edgar
เกม นี้นะครับ
and Grandma Julie.
เหมาะสำหรับคนที่แปลภาษาอังกฤษ
You might not believe this,
ออกนะครับ เพราะว่า มัน
but Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer.
มันมีแต่อังกฤษนะครับ ซึ่งผม ไม่เก่งอังกฤษนะครับผมก็ไม่ขอ
Grandma Julie would beg to differ.
อธิบายอะไรเลย
She was also an adventurer.
แล้วกันนะครับ
Edgar would often brush away vines or open doors thought to be undisturbed for generations.
อืม skip ไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ตัวเราก็นี่นะครับ เดี๋ยวอ่านี่ โอเค ก็จะมีบอกตอนเริ่มเกมเลยครับ ทำภารกิจ เป็นเกมที่ให้ทำภารกิจเอาดาวเอาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเขียนอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะออกมา ต้องให้มีอยู่ในดิกด้วยนะ เขียนอะไรดีวะ ทิ้ง ทุย อันนี้เขียนอะไรวะ ดูภาษา ภาษาอะไรวะเนี่ย โอเค กด กดทำความสะอาด อะไรต่อวะ โอเค เอาทิ้งไปนะครับ อะไรต่อ มาเก็บ เฮ้ย ไม่ใช่ โอเค ทิ้งเอา อ้าว มันได้ทำอะไรวะเนี่ย ไงวะ That list can อะไรของมันวะ remove มันลบไงวะ อ๋อ งี้เปล่าวะ อ๋อ โอ้ก็เพิ่งเล่นนะครับ คลิกขวาเป็น นี่ โอเค ดีไซน์บิ๊ก บิ๊กใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่ อ่า บิ๊ก โอเค อือหือ สุดยอด เกมนี้ต้องเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งผมไม่เก่งเลยครับ เรียกว่าไม่เก่งแล้วกัน ซึ่งมีไว้สำหรับคนที่สร้างสรรค์จริงๆนะครับ เอาเป็นว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งเลยนะครับสำหรับ คนที่อยากมาลองอยากมาเล่น เกมพวกนี้ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็ เพิ่งเล่นเนี่ยแหละครับเพิ่งเล่นแล้วก็มาเปิดให้ดูนะครับก็ไม่รู้เรื่องไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครอยากมาลองมาเล่นก็เดี๋ยว จะลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรก็เพราะว่าไม่เคยเล่นเกมนี้มาด้วยเลย เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วสวัสดีครับ